สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคนนะพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ลาวไทยแล้วก็หลายๆบอนมื้อนี้ก็พบกับต้นกล้าอีกแล้วพี่น้องพบกับต้นกล้าคือเก่าอยู่ที่ช่อง On Tour Studio พี่น้องอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องมื้อนี้ก็ลงมาไถนาวันปานกะ <laughs> บอกบ่ถือ ลงมาไถนาขาดนาพี่น้องดำนาทางนั้นเขาเจ้าดำนาพอต้นกล้าลงมาไถนาขาดนาพี่น้องบ่ได้ดำดอกเมื่อยไถกับพอแห้งเลยพี่น้องเปลี่ยนกันคาดกันไถกับลุงพี่น้องเปลี่ยนกันคาดกันไถสองคนสามคนหายใจนั่งบ่ทันพี่น้องเมื่อยเมื่อยยามรถไถโอ้ยเมื่อยแห้งขนาดกำลังมาแต่กวดสุขภาพไปไหมพี่น้องเอ้ยมาหูข่าวแห้งก็เมื่อยพี่น้องมาหูข่าวว่าเจ้าของเป็นเกี่ยวกับลำไส้พี่น้องแล้วก็ยังไหนน้อบ่จื้อพี่น้องเมื่อมื้อแรกสิให้เบิ่งพี่น้องเมื่อมื้อแรกสิเอาใบไปเอ็กซเรย์ไปเอ็กซเรย์ให้พี่น้องเบิ่งไปมื้อนี้นะไปเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจเยี่ยวตรวจเยี่ยวตรวจเลือดเอ็กซเรย์พี่น้องสามอย่างตรวจเช็คร่างกายเกือบเสร็จพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดบ่ทันเซาง่ายเด้อพี่น้องหมอเพิ่นกำลังติดตามอาการพี่น้องเพิ่นนัดให้ไปอีกหนึ่งเทื่อหรือสองเทื่อก็บ่แน่ใจพี่น้องถ้ามันบ่เซาก็ได้ไปอีกพี่น้องไปจนเซาพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังติดตามอาการเพิ่นเอายามาให้กินก่อนหมดยาแล้วก็ไปหาเพิ่นอีกเพิ่นก็สิเอายามาให้กินอีกจนกว่ามันสิเซาพี่น้องโอ้ลำบากแฮงพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ไปหารับจ้างพี่น้องเมื่อวานนี้ไปรับจ้างได้เงินมาเท่าใดเนาะได้เงินมาบ่ได้พอพันพี่น้องมื้อนี้ไปหาหมอหมดพันห้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้มาหน่อยเดียวออกลายพี่น้องจนมีเงินสิซื้อกินลงไร่ลงนาแน่กับปานนั้นบัดนี้เจ้าของก็มาเป็นใส่ตอนยามไร่ยามนาอุกใจเฮพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดหนีความเจ็บบ่ได้พี่น้อง บ่ฮู้ดอกว่ามันสิเป็นยามใดพี่น้องเอ้ย เสือกมันเป็นใส่ยามนา อุกใจหลาย <laughs> ถึงอยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สุขภาพเจ้าของก็บ่แข็งแรงใส่กัน มีแต่แนวมาโฮมพี่น้อง เมื่อย หาเงิน เบิดปีเบิดแลจะบ่ได้กินฮอดข้าว บ่ค่อยมีเวลาฮอดสิกินข้าวพี่น้องจะได้เงินหลายกว่า เมื่อยอะไรนี่นะ อุกใจหลาย ทางนี้กำลัง ไถอยู่พี่น้อง เร่งไถพี่น้อง กำลังเร่งไถนา กล้าก็บ่พอพี่น้องกล้าบ่พอนากำลังลกใส่ อยู่ทางเทิงกำลังลก พูนทางเทิงหมดเลยพี่น้อง ดำหลายคนพี่น้องลกกล้าบ่ทัน บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ตกบ่มีฝนเลยแดดแห้งๆร้อนก็ร้อน ใครแต่ว่ามีห่มใหม่พี่น้องเมื่อยเขาห่ม พอต้นกล้านี่เมื่อยไถนาพี่น้องเขานั่งอยู่ห่มตดโปดอยู่ เขาสิว่าเลยบ่ว่าต้นกล้าขี้คร้านเขาสิว่านะ <laughs> ขี้คร้านอยู่จักหน่อยพี่น้อง มันเมื่อยพี่น้องเอ้ย หายใจนำบ่ทัน เป็นย้อนกระเพาะนี่นะพี่น้อง มัน กระเพาะบ่ทำงานพี่น้อง กระเพาะบ่ทำงานแล มันสิเมื่อย มันสิหายใจฝืดพี่น้องกินข้าวลงไปมันบ่ทำมันบ่บดเด้แบบกระเพาะมันบ่ทำงาน มันบ่ย่อยเลยอาหารเฮากินลงไปแล้วแบบ มันอยู่ มันอยู่ในนี่นี่แบบมันนูนขึ้นมา กินลงไปแล้วมันนูนขึ้นมา มันบ่ย่อยเลย กระเพาะบ่ทำงานพี่น้อง จน ลายมือพี่น้อง บ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย กระเพาะก็บ่ค่อยทำงานโอ้จักเป็นอะไร มีแต่แนว ออกมาเลยผู้แห้งพี่น้อง <laughs> คิดหลายพี่น้องเอ้ย ว่าต้นกล้าคิดจน จนแบบว่า จนแบบว่า จนบ่อยากกินข้าวพี่น้อง คิดหลายพี่น้อง เป็นย้อนความคิดก็เป็นพี่น้อง คิดหลายแล้วก็บ่อยากกินข้าวพี่น้อง กินข้าวก็บ่แซ่บแบบ มันคิดแล้วมัน บ่อยากเลยมันบ่มีอารมณ์อยากกินข้าว วันนี้ กระเพาะเป็นใส่กันบัด โฮมเลยมันมาโฮมเลยบัด คิดหลายแล้วก็นอนบ่หลับ ไปกวดพ่อมื้อนี้แห้ง หมอเว้าอาการให้ฟังแล้วก็ แฮ่งก็คิดพี่น้องมันโอ้อุกใจหลายอุกใจหลาย นี่น้องกิ๊กกี้พี่น้องสบายดีกล้อง
สบายดีป่ะลุง
เห็นยังคือเปียก
อาบน้ำพาย
เล่นน้ำพายตากแดดโอ้เดี๋ยวก็ไข่ระวังจะไปเล่นเด้อ ยานไข่
น้ำพายตากแดด
เล่นน้ำตากแดดร้อนๆเดี๋ยวก็บ่สบาย อันนี้คนดูได้พี่น้องดูดูได้นี่ เก่งที่สุดเลยนี่ คนกล้าได้สไลด์ได้นี่ เพิ่นเอาล้อไปยู่กล้าพี่น้อง ข้างหน้าดำ เพิ่นน้องกิ๊กกี้ก็เป็นผู้คนกล้ามาให้ แดดก็บ่ได้อยู่บ่ได้เช้าพี่น้อง คนดู มีแต่คนดูดูเลยนี่โอ้เก่งไงลี มีแต่คนดูดูนั่น
ไปคนกล้ากันเด้อบาดนี้เด้อ
น่า น่าเดี๋ยวคนกล้าอีกแล้วดูแห้ง
กล้า
ไม่มีชื่อเลยพี่น้องเลย เก่ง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  เป็นคนกล้าแล้วเขาเป็นคนกล้าอีกแล้ว ทางนั้นเขาเจ้าดำหน้าพี่น้องโอ้ยหลายคนแฮงพี่น้อง จ้างคนดำเลยพี่น้อง นี่ หน้าไม่เท้าพี่น้องเอ้ยเมื่อนอหน้าเว้นหน้าบาตุนกา หน้าไม่เท้าพี่น้อง ดำหน้าหน้าไม่เท้ามาไทยนาบาตุนกากได้ เจ็บปวดอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรอดบ่ได้พี่น้อง เห็นหมู่เฮ็ดก็จะเฮ็ดนำหมู่เนาะคันบ่เฮ็ดก็มันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย หมู่ก็สิเว้า เจ็บก็อดเอาพี่น้อง เจ็บพวงใสโอ้ย ไทยหน้านี่ก็เจ็บพี่น้อง มันเจ็บจองใส่กัน เจ็บใส จะขึ้นเล็กมาแทงนี่พี่น้อง น้ำสิมืดแล้วพี่น้องนี่ เรือบ่ไหลให้กับเบิดน้ำพี่น้อง นี่ ให้นี่มีน้ำอยู่ ให้เชิงนี่บ่ได้มีน้ำได้นี่ แล้วก็อีกหลายๆให้บ่มีน้ำ ทางพุ่นก็มีอยู่นี่วางนี่ก็มีน้ำอยู่นี่ข้างทางพุ่นก็มีน้ำอยู่แต่ว่าขึ้นไปทางซ้ายนั่น ทางเทิงนี่ จากเบิดน้ำแล้ว ยังบ่หลาย แห้งทางนั้นนะ โอ้บ่อยากว่าเลยจักสิดำได้จักมือแล้วนี่ จักสิดำได้จักมือแนวน้ำมืดนี่ก็ สิได้หยุดบ่จัก จังไดก็คอยพ้นตกเด้อ ข้านดูดน้ำพายใส่ นี่ แดดขนาด แดดจนน้ำแห้งลงวาบ แดดแห้ง นี่พ่อเนยพี่น้อง อันนี้พ่อเนยแล้วไทยนา ไทยนากับพ่อเนย บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย ยากเวียกแฮงโอ้ยยากยากยาก ช่วงนี้แฮงยาก จังได๋ก็ขอให้ เอฟ ซี แต่ละคนเนาะ ขออยู่นำกันไปดนๆเด้อ ติดตามมาต้นกล้าอยู่นำกันไปดนๆจะพาหนีปากันเนาะ บางทีบ่ต้นกล้าก็ยากเวียกก็บ่ค่อยได้ลงคลิป ก็จะพาหนีปากันเนาะ อยู่นำกันไปดนๆฮักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ แต่สิเพแตกแตกบ้าง แต่สิเพแตกมาคือน้ำถือข้าวเหนียวว่าซั่น